สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ power supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี
เอ้า
สวัสดีกันคนละรอบนะครับ ก็ อยู่กับพวกเราครับ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้วันอาทิตย์สุดสัปดาห์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
อยู่กับใครบ้างอ่ะ
ผมอุ้ยฮะ
นัดครับ
โซดาค่ะ
ไอ้ครับ
<laughs> โอ้โห
โอ้โหแม่งร่วงเลย
นะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคน
ฮะ
นะครับ นั่นคือน้องโซดานั่นเอง
ครับ
Say hello กับMy audience เหรอเขาเรียกอะไรนะ
ฮัลโหล
อู้
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมใหญ่จัง
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้
ถึงว่าก่อนเข้าฉากเดี๋ยวมาพี่เข้าห้องน้ำแป๊บเราก็ถามฉี่แล้วไม่โกนหนวด
มาสักเขียวเชียว
นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย
ฮะ
นะครับ ถ้าฝากเนื้อเนี่ยไปดูที่อื่นได้ฝากตัวเนี่ยตำรวจจับ
อุ้ย
ข่าวแรกเลยดีกว่า
โอ้
อันนี้ถ้าไม่เคยหรือไม่เป็นเนี่ยพูดไม่ได้นะ
ครับจะเรียกว่าโจ
ลำบาก
ฟังเขาเล่าให้ฟังเขาเล่ามา
โจนะ
เรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าฮอตที่สุดในตอนนี้
ครับ ฮะ
ขณะที่ว่า Facebook ทุกฟีด
ครับ
ก็มีแต่คนพูดถึงนะ
ครับ
เรื่องนี้นะ
เรื่องนี้เลย นะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนเหมือนกัน
ว่า
นะครับว่าการเปิดตัว iPhone 6
ครับ
จะทำได้ดีขนาดนี้
ครับ
นะครับ ก็อย่างที่บอกนะพวกเราก็ไม่เคยรู้เรื่องกันมาก่อน
ครับ
คุณรู้ไหม
ก็ไม่รู้มาก่อนนะว่า iPhone มันจะเปิดตัว
คือรู้ว่ามันจะเปิดตัว แต่ก็ไม่รู้ว่าสเปคมันจะดีขนาดนี้ไง
ครับใช่
ก็ถือว่าเป็นตัวที่
ที่สุดของยุคเลยนะ
แม่งตกต่ำที่สุดอะ
<laughs> มันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็นะครับ เอาเรื่องอะไรก่อนดีอะ อย่างเรื่องหน้าจอ
ครับ
นะครับมี2ไซส์ให้เลือกก็เป็นตัว 4.7 นิ้วกับ 5.5 นิ้ว
ครับ ครับ
ซึ่งก็ไม่มีใครรู้มาก่อน
คือที่ผมก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าจะมี2ขนาดนี้
ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์รูปร่างหน้าตาก็ไม่มีใครรู้มาก่อน
ครับ
ครับ
นะครับ อะไรอีก
อืม
CPU อ่ะ
CPU ก็เป็น A8
ครับ
เขาบอกว่าจะแรงกว่าเดิม 25%
อื
นะครับแล้วก็ GPU อีก 50% ก็ไม่มีใครรู้มาก่อน
ม อืม ครับ
ครับ
ไอ้ที่แรงนี่เทียบกับตัวแรกของตัวเองด้วยนะ
เทียบกับ iPhone 1 นะ
ครับ
ทุย นะฮะ
แทนที่จะเทียบกับ i5
ครับ ตัวกล้องอ่ะ
ครับ
เป็น8ล้านเหมือนเดิม
โอ้
โอ้โหเป็นการพัฒนาที่
นะครับอันนี้ เป็นการพัฒนาที่สุด
เป็นการพัฒนาที่หยุดนิ่ง
สุดตีนมาก
ใช่
นะฮะ
ใช่ใช่
ถือว่าดีฮะกล้องสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Full High Def ได้แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ในขณะที่เจ้าอื่นเขายังเป็น 2K กับ 4K อยู่
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเทคโนโลยีสุดสุดเหมือนกันนะฮะ
ครับครับ
อะไรอีกอ๋อ NFC
ครับ โอ้มี NFC ด้วย
คือเป็นเทคโนโลยีที่พวกเรารู้ไงอันนี้รู้ว่าเขาเคยบอกว่า
ฮะ จะใส่ NFC ป่ะ
มันไม่จำเป็นจะไม่ใส่อ่ะ
ใช่ใช่
แต่มาฮะมาแล้วฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนนี้มาแล้ว
ครับครับ ในขณะที่คนอื่นก็
ครับมี
เลิกใส่กันไปแล้ว
เลิกใส่กันไปแล้วฮะเพราะ
ครับ
ฮะ นะฮะ
มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของปุ่ม power นะครับเป็นสวิตช์ power ก็ที่ย้ายจากด้านบนไปอยู่ด้านข้าง
ครับ
ฝั่งตรงข้ามกับปุ่ม volume
ฮะ
นะฮะในเรื่องของดีไซน์ถ้าเกิดจะพูดว่าเปลี่ยนไหม
ฮะ
มันก็ไม่เปลี่ยนนะมันเป็นการ old school ไหมเป็นการแบบย้อนยุคกลับไปถึง iPhone ตัวแรก
เหมือนเดิมอ่ะ
ก็เหมือนเดิม
อืม
นะครับ
มีอะไรอ่ะไม่มี
ก็ จริงๆออกมาน่าจะทำได้ดีกว่านี้
ครับ
นะครับกับที่หลายๆคนคาดหวังเลยว่าเหมือนอย่างที่บอก ตอนนี้เนี่ยคือ
อ๋อ
ยัง
อืม
คือผู้ผลิตเนี่ยเขามองเขาเรียกอะไรผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ย ยังไงก็ มีกลุ่มคนซื้ออยู่แล้วมันมีเขาเรียกอะไรมันมีสาวก
ต้อง ใช่ มีสาวก
Apple อยู่แล้วที่อยู่ในอารยธรรมของเขายังไงก็ต้องซื้ออ่ะ
คือ
ถูกป่ะ
ในขณะที่พวกเราคาดหวัง
ว่า
สิ่งที่มันจะดีกว่านี้
ใช่
นะครับแต่ผู้ผลิตหรือว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยยังมองว่าเฮ้ยยังไงพวกเราเป็นของตาย
ถูกต้อง
ทำยังไงทำออกมายังไงมันก็ต้องซื้อ
อืม
นะครับผมไม่ได้พูดไม่ได้ว่านะว่าพวกเราโง่ เพราะตัวพวกผมเองก็ใช้กัน
เนี่ย
ใช่
อันนี้ก็ใช้ i5 อยู่
อันที่เห็นนี่ก็เท่าไหร่แล้ว
ใช่
ตรงเนี้ยคือผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Apple มา
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเพราะว่าโอ้โหซื้อสมาร์ทโฟนเรือธงราคาขนาดเนี้ย
อืม
3-4 หมื่นบาทเนี่ย กับเทคโนโลยีที่ได้มากับที่ iPhone เปิดตัวผมว่า
อืม
ย้ายไปที่อื่นดีกว่าไหม
ไปซื้อที่อื่นดีกว่าไหม
ใช่คุณซื้อเรือธงยี่ห้ออื่นคุณได้2เครื่องซื้อ6เดือนครั้งก็ยังได้เลยได้เทคโนโลยีที่ดีกว่านี้ด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคแต่ละคนเพราะว่าสาวกเขาค่อนข้างที่จะแข็ง
อืม ใช่
นะครับอ่ะ
อะไรแข็ง
ครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะอย่างอื่นก็สเปคก็ลองหาดูครับผมว่าหลายๆคนรู้แล้วแหละ
คือเราก็ไม่ได้จะขยี้มากเพราะว่าสเปคเนี่ยได้รู้กันไปหมดแล้วนะครับว่ามันไปถึงไหนแล้ว
เอานิดนึงแล้วกัน
อืม
ที่เขาบอกว่าเจ๋งๆเลยก็เป็นเรื่องของ Wi-Fi
ครับ
นะครับที่เปลี่ยนจาก 802
เป็น
เป็น 2N เป็นเอ้ย 802.11n เป็น
ครับ
.ac
ฮะ
ก็จะเร็วกว่า3เท่า
ครับ
อืม
แล้วก็ตัว32กิกจะไม่มีแล้ว
อืม
ก็เป็น16 64แล้วก็
ข้ามไปเลย
อืมข้ามไปเลย
128 นะครับ
วางขายที่ไหนบ้างอ่ะกลุ่มแรก
ตอนนี้ฮะมีไม่กี่ประเทศไหนมั่งวะ
นั่นน่ะ
อเมริกาฝรั่งเศสฮ่องกงแคนาดาเยอรมนี
ครับ
สิงคโปร์อังกฤษออสเตรเลีย
ฮะ กลุ่มเดิมๆ
ญี่ปุ่น
กลุ่มเดิมๆครับ
ก็เป็นกลุ่มประเทศแรก ที่ได้เปิดตัว
ประมาณวันที่19กันยา
19 กันยา
ครับ
ราคาก็ถามว่าราคาเมืองนอกก็ประมาณปกติเดิมอะ
ครับครับ
199 299 399
ครับ
เข้ามาบ้านเราก็ ถามว่ากระโดดมากไหมก็ไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
เพิ่มมา 1,000
ครับ โอเค
อ่ะก็จบไปหนึ่งข่าวก็พักดูสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
ครับ
ครับผม
หากไม่อยากให้เสื้อผ้าของท่านมีปัญหาจุกจิกกวนใจ
ว้าว
เลือกใช้เสื้อของ Overclock Zone เร็ว Overclock Zone
อืม อ่ะ
ข่าวต่อไปเถอะ
หลังจากที่ชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วเราก็อ่านข่าวกันต่อ
ครับ อ่ะ
ครับผม
ครับ
ข่าวต่อไปนะเป็นข่าว มาเตือนนะผู้ใช้บริการธนาคารออนไลน์
ฮะ โอเค
โอเคตอนนี้ครับศูนย์ประสานการรักษาความมั่นคงปลอดภัย
ครับ
ระบบ Computer ประเทศไทยหรือไทยเซิร์ต
ครับ
ได้แจ้งข่าวผ่านทวิตเตอร์ของตนว่าตอนนี้เนี่ยมีการระบาดของเว็บไซต์ปลอม
ฮะ
ของธนาคารหลายแห่ง
ครับ
เช่นไทยพาณิชย์และกรุงไทยครับ
อ่า ครับ
ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้บริการธนาคารออนไลน์เนี่ยหลงเข้าไปได้
อืม อืมอืม
ทำให้ผู้บริการเนี่ยอาจจะโดนขโมยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน
อืม
ทางไทยเซิร์ชเนี่ยจึงเตือนมาว่าผู้ใช้บริการเนี่ยควรจะเข้าผ่านหน้าเว็บของธนาคารจริงๆ
ครับ ครับ
และตรวจที่อยู่ของเว็บไซต์ว่ามีการรับรองความปลอดภัยหรือสัญลักษณ์รูปกุญแจสีเขียว
ถูกต้อง
ก่อนที่จะทำธุรกรรมทางการเงิน
อ่า
ด้วย
นะครับอันนี้หลักๆหลักๆก็ต้องดูที่ช่อง URL ก่อน
ใช่ใช่ใช่
ว่ามันเป็น
มันจะเป็นรูป
URL เดิมที่เราเคยคุ้นเคยหรือเปล่า
ครับ
มาจากเว็บไซต์ของธนาคารหรือเปล่า
ใช่
นะครับอย่าไปเข้ามาจากบางที search ใน Google แล้วก็เข้าลิงก์มาเนี่ยคุณต้องเช็คก่อน
ใช่ เรียบร้อย
ว่า URL มันเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าการทำธุรกรรมทางธนาคารมันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงอยู่นะครับ
ใช่ เสี่ยงสูงนะ
รวมไปถึงสมาร์ทโฟนเหมือนกันทีนี้สมาร์ทโฟนเนี่ยเราไม่เห็น URL
อืม
อันนี้ก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันเหมือนถ้าใครใช้ที่ฝั่งของ iOS ที่ไป jailbreak มาเนี่ยอันตราย
อืม
มากนะครับแล้วก็ฝั่ง Android ก็ต้องระวังเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับอย่า โอนอะไรเยอะๆนะครับ 40-50 บาทเนี่ยไม่เป็นไรโอนได้เนาะน้องโซดาเคยใช้ไหมครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ใช้ธุรกรรมออนไลน์ไหมโอนเงินผ่านหน้าเว็บไซต์ใช่ไหม
เคยค่ะเคย ใช้ประจำค่ะ
ใช้ประจำใช่ไหมอ๋อธนาคารอะไรครับ
อืม
ค่ะ
บอกเลขบัญชี
เลขบัญชีขึ้นข้างล่างนี้นะฮะ
บอกให้ขึ้นข้างบน
เอ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ
เลขบัญชีไม่ต้อง
ข้างบนข้างบน
ครับ
พี่ใช้เงินสด
นี่
นับเหรียญให้เลย
แค่กระปุกที่บ้านมา
กุ้งกริงกุ้งกริง
นะครับก็ต้องระวัง
เอาเฮ้ย น้องก็พูดได้นี่หว่า
พูดได้ไง
เฮ้ย
ชวนคุยเลย
ลืมไปไงว่าน้องก็พูดได้
อืม ครับ
อ่ะ
จบข่าวหนึ่งละ
จบข่าวธนาคารและพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ
สักครู่ครับ
หากไม่สบเอ้ย
หากไม่สบาย
ไม่สบายไปหาหมอเอาใหม่อีกทีนึง
ไป
หากไม่อยากให้เสื้อผ้าของท่านมีปัญหาจุกจิกกวนใจแล้วแล้วก็เลือกใช้เสื้อ Overclock Zone เร็ว Overclock Zone
อะไรเร็วใครเร็ว
ด่ากันทั้งนั้น
แม่นะฮะเรียวโอเวอร์โซนนี่
เออเป็นมุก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 
นะครับ เรื่องราวต่อมานะครับเรื่องของผม
อืม
เป็นเรื่องราวของ
น่ากลัวจริง
ของอะไรคะ
เรื่องราวของ YouTube ครับ
YouTube
เออ
ฮะ
น้องโซดาพูดคุยกับพวกเราได้นะ
YouTube ได้
ครับพวกเราไม่กัดนะฮะ
ครับนะครับตอนนี้เนี่ย ยุคของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีการขายของผ่านหน้าโซเชียลเน็ตเวิร์กค่อนข้างที่จะ
เยอะ
เยอะแล้วก็กระแสค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ข่าวอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กอันไหนที่ทำรายได้ได้สูงสุดหรือขายผ่านทางช่องทางไหนที่มันโอเคสุดก็คือผลมันออกมาแล้ว
ครับ
นะครับนั่นก็คือ YouTube นั่นเองเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขาบอกว่า
อืม
YouTube เนี่ย มันสามารถ เห็นผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วก็ มัน เห็นปุ๊บมันรู้เลยไงมันเห็นเป็น
ใช่
product เลยนะครับเป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารที่ต้องบอกเลยว่าทำเงินของนักการตลาดค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับไม่เพียงแค่ขายของคือทำรายการผ่าน
เยอะ
YouTube เหมือนอย่างพวกเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำการตลาดเหมือนกันนะครับก็เหมือนอย่างพวกเราเนี่ยก็รายได้
อืม ประชาสัมพันธ์
ก็ซีซ่า นะครับ
5,000
50พอดี นะฮะก็ เขาวิเคราะห์จากข้อมูลออนไลน์นะครับได้มีการเก็บข้อมูลที่มีการคลิก ลิงก์
อ๋อคลิกนะคลิกคลิก
นะครับมากกว่า
วันนี้พี่นัทดูลนๆนะ
500 ล้านมันตื่นเต้นไง
ครับ
นะครับ500 ล้านครั้งจากการผ่านซื้อขายผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กในแต่ละเจ้านะครับแล้วก็ YouTube ก็เป็น ที่ครองแชมป์ของยอดขาย
คงจะ
แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับเราก็อยู่ใน YouTube นะครับรองลงมาก็น่าจะเป็นพวก Twitter รองลงมาเป็น Facebook นะครับแล้วก็เป็น
อืม
Twitter อะไรต่อไปนะครับแต่บ้านเราตอนนี้ IG หรือ Instagram ค่อนข้างที่จะ ขายกันรวย
ใช่
เนาะ
ใช่
นะฮะ
เคยไหมเคยน้องโซดาเคยใช้
อ่ะ
อินสตาแกรมไหม
ไอ้พวกนี้ขายของไหม
ก็ที่เคยอยู่กับตอนนี้เป็นจะเป็น IG มากกว่าที่ขาย
อ๋อซื้อ
อื
อยู่
หรือขาย
ม
ขายค่ะ
อย่าเสพนะไม่ดี
โอเค
ครับ
แต่เรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่านัดเล่นแน่เลย ไอ้ซื้อหรือขายเนี่ย
เป็นเอใช่ไหม
<laughs>
เอเลี่ยน
เอ๊ะ ใช่ก็มาเขียว
ครับนะฮะก็จบข่าวของการทำซื้อขายผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็
ๆครับ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวครับ
ครับ
พักบ่อย
ครับ
หากไม่อยากให้เสื้อผ้าของท่านมีปัญหาจุกจิกกวนใจแล้วแล้วก็ เลือกใช้เสื้อของ Overclock Zone Real Overclock Zone
นี
เอ้
่
เอ้ยนี่ไปเว้ย
เออ น้องบอกมึงพักกันทีไรกูเหนื่อยทุกที
ข่าวต่อไปกันเลย
อีกข่าวหนึ่งครับเป็นเรื่องราวของความช้าอีกแล้ว
ครับ ฮะ
นะฮะหลายๆคนคงจะได้ลองกันบ้างแล้วแหละ
ครับ
นะครับสำหรับวิดีโอความละเอียดสูงอย่าง 4K
ครับ
นะครับซึ่งในงาน IFA
ครับ
2014 ที่ผ่านมานี้
ฮะ
นะครับมีการออกมายืนยันแล้วจาก Blu-ray Disc Association นะครับออก
ครับ
อืม
มาบอกว่า แผ่น 4K Blu-ray
อืม
แล้วก็เครื่องเล่น 4K เนี่ย
อืม
จะวางขายชุดแรกในปี
ครับ
อืม
2015
มีหน้า
แต่ช่วงไหนไม่บอก
อืมอืมอืม
อืม
นะครับมิสเตอร์วิกเตอร์มัตสึดะ
อืมเป็นเจ้าของมาม่าเลย
อืม
สุดะ คนละคนกัน
คนละคนกัน
อ่าโอเค
นะครับ
บางทีไม่น่านะเออ
อืม
มัตสึดะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริม
อืม
Blu-ray Disc Association
ครับ
เขาบอกว่ารูปแบบแผ่น Ultra HD เนี่ยเขาบอกว่าจะให้ช่วงสี
ครับ
ที่ดีกว่าแล้วก็ไอตัว
อืม
HDR ใช่ไหม
อืม
High Dynamic Range เขาบอก จะดีกว่า
Dynamic Range อืม
มีอะไรอีก
สายเพิ่มเสียง
60 เฟรมต่อวินาทีก็คือ 60 เฟรม per sec รูปแบบของ 4K แบบใหม่นี้นะฮะ
ครับ อืม
ยังสามารถบรรจุลงในแผ่น Blu-ray ได้
ครับ
อันนี้ไม่น่าบอกอันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
ฮะ50 กิก
นะครับ
โอเค
แต่มันเป็นไซส์50 กิก
อืม
ซึ่งปกติ 4K มันจะ100
อืม
up
อืม
120 กิกอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
นะครับ โดยใช้ความสามารถในการเข้ารหัสที่มีชื่อเรียกใหม่ว่า H265
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเป็น H264
อืม
นั่นแหละมีแค่นี้แหละข่าว
อืม ครับ
โอเค
นะครับก็เรียบร้อยครับ
โอเค
จบข่าวในพระราชสำนักต่อไปเป็นข่าวกีฬา
สำหรับข่าว ครับ
ครับ ก็จบข่าวแล้ว
จบข่าวครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับพวกเราครับ
ครับ
นะฮะ
หากไม่อยากให้เสื้อผ้าของท่านมีปัญหาจุกจิกกวนใจแล้วล่ะก็
ตึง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 
เลือกใช้เสื้อของ Overclock Zone Real Overclock Zone ค่ะ
นี่
นั่นนะมีลูกเล่นซะด้วย
มีลูกเล่นด้วย
อนาคตมันไกลเว้ยเฮ้ย
เอ
อื้
ยน่าจะมีตกงานกันบ้างแล้ววะเรา
มสงสัย อืม
ไอ้พวกอยู่นานๆนี่น่ากลัวนะเนี่ย
อ่ะ
ครับ
<laughs> ข่าวต่อไปเลยเว้ย
ข่าวต่อไปครับ
ครับ อุ้ยเริ่มเวอร์แล้ว
ตอนนี้ฮะ Facebook ได้เดินหน้าสู่การเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
โดย Facebook จะเริ่มแสดงยอดการชมวิดีโอหรือวิวเขาครับ
อืมอืมอืม
ลักษณะเดียวกันกับ YouTube เลย
ฮะ
วิดีโอที่ จะแสดงจำนวนการชมนั้นจะต้องเป็นวิดีโอที่เปิดสาธารณะไว้หรือเปิด Public ไว้นั่นเองนะฮะ
ฮะ
โดยจะโพสต์โดยบุคคลหรือจะโพสต์ด้วยเพจก็ได้
อืม
และ Facebook เนี่ยจะขยายการเล่นวิดีโออัตโนมัติแบบ New Feed ให้มากขึ้น
อืม
เพื่อตอบโจทย์ของแบรนด์ต่างๆที่มาโพสต์วิดีโอผ่าน Facebook นั่นเองครับ
อื ม
จบละ
ก็คือง่ายๆจะมาแข่งกับ YouTube นั่นแหละ
สั้น
เพราะว่าตอนเนี้ยมันช่องทางเข้าชมมันง่าย
ใช่
ดูหน้าฟีดอย่างเงี้ยเหมือนอย่างในบ้านเราก็มีเพจดังๆค่อนข้างเยอะนะ
อืม อืม
คลิปเด็ดยูไลท์อะไรพวกเนี้ย
อืม
เออมันก็มีคลิปอะไรแปลกๆที่มาให้ดูกัน
ใช่
เนี่ยนั่งดูคลิปอยู่
ใช่ไหมฮะ
คลิปอะไรอ่ะ
อ๋อ ดูคลิปอะไรอ่ะ
ดูหน้าดิเคลิ้มเชียว
<laughs> ดูกันสองคนด้วยไง
โอ้โห
เออไม่สะกิดเลย
แม่สงสัย
นะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่
ใช่ที่มัน
คือพอมันมีเรื่องของ ยอดวิวขึ้นมาเนี่ยมันก็สร้างรายได้ขึ้นมาได้อีกหนึ่งช่องทาง
ใช่ ใช่ อืม
นะครับอ่ะ
ก็จบอีกข่าวหนึ่งฮะต่อไปก็ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวฮะ
ครับ ครับ
โฆษณาก่อนเหรอวะ
หากไม่อยากให้เสื้อผ้าของท่านมีปัญหาจุกจิกกวนใจแล้วก็เลือกใช้เสื้อของ Overclock Zone ค่ะ
อืม
Real Overclock Zone
ผมเห็นหน้าพี่วาแล้วผมขำว่ะ
<laughs>
พี่วาตั้งใจมองแบบ
เออ
มองหลังเล่นแล้วแบบ แล้วเหมือนลุ้นนะแบบ
ทำไม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็แบบ พอน้องพูดจบแล้วแบบ
อืมโอเค
เหมือนโล่งอะมัน
เออ
ลุ้นไอ้ถูก
ลุ้นลุ้นเนี่ย
ไม่
นะฮะ
ตั้งแต่เทคแรกอะ แล้วก็มาตอนไหน
เออเติมไงเติม
โอเค นะฮะ
น้อง creative create ไงแหม
จะ create ขึ้นมาจะได้เป็นไม้สไตล์นะครับ
มันไม่จำเจ โอเค
เรื่องต่อมาของผมนะครับเป็นเรื่องราวของจอ Computer
ฮะ
นะครับเมื่อกี้คุณนายก็พูดถึง
4K
4K นะครับอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ครับ
5K
โอ้
4K ยังไม่ได้สัมผัสเลยทุกวันนี้แต่ก็มีขายกันค่อนข้างเยอะและเกลื่อนตลาดและบ้านเรานะครับแล้วก็ตอนนี้ทาง Dell เขาเปิดตัวนะครับจอ Computer มีความละเอียด 5K ตัวแรกของโลก
อืม พูดถึงว่าเห็นกันชัดทุกรูขุมขนกันเลยทีเดียว
นั่นนะสินะครับทีนี้ตัว Ultra Sharp 27 นิ้วเนี่ยของทาง Dell เนี่ยมีความละเอียดระดับ 5K
ฮะ
UHD แปลว่า
5K Ultra HD
อื
นี่นะครับเป็นตัวแรกของโลกนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ย27
ม
นิ้ว
ครับแปลว่ายาว
จำนวนเม็ด จะ ไม่ใช่ <laughs> นะฮะทีนี้ความละเอียดของพิกเซลเนี่ยจะอยู่ที่ 5,120 คูณ 2,880 พิกเซลนะครับความหนาของเม็ดพิกเซลหรือเม็ดสีนี่จะอยู่ที่
ครับ
218 ppi นะครับพร้อมลำโพงคู่จากทาง
อืม
Harman Kardon
อืม
กำลังขับอีก 16 วัตต์
อืม
ฝังอยู่ภายในตัวด้วยฝังไว้ข้างในด้วยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ
อืมอืม
USB ด้วยจำนวน 6 ช่องนะฮะแถมด้วยเครื่องอ่าน Memory Card ติดมาด้วยนะครับราคาขายของตัว
อืมเสียน้ำมัน อืมเยอะเลย
Ultra Sharp จะอยู่ที่ชิ้นละ
200,000
2,500 ดอลลาร์วางขายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
ของปีนี้ ใกล้แล้วนะ
2,500 ดอลลาร์คูณเท่าไหร่นะ32ใช่ไหมเสีย32 สนั่นเหมือนกันนะ
เออ เป็นเท่าไหร่เนี่ย
70,000 80,000นะ
อืม
เอาความรู้นิดนึง
เรื่อง
งูนี่ในคุงมา
ครับ
5,120
คูณ
คูณ 2,880 เนี่ย
ครับ
ณ ตอนนี้มันยังไม่มีซอสไหนที่ผลิต resolution นี้ออกมาได้นะ
ฮะ
มันมีแค่ 4,160 นะ
4K ใช่ไหม
คง ใช่คงต้องรอการ์ดก่อนนะ
แล้วพวกภูเขาทองพวกศรีราชา
อันนั้นมันซอสพริกฮะ
อันนี้เป็นซอสถั่วเหลือง คงต้องรอการ์ดครับ ไซส์27 นิ้ว ultra sharp โหราคาประมาณนี้แหละ
อืม เออน่า
ครับครับ
ได้อยู่6 7 7 8หมื่นนะได้อยู่
อืม
ฮะ
ปกติ
โลซ่าก็มา
อ่า
ทำไมเขาไม่ทำตัว30มาเลยเนาะไม่เข้าใจ
เออนั่นแหละสิ
27มันเล็กนะ
ใช่
อันข้างหลังเรานี่
33N มันจะ
ข้างหลัง24ครับ
มันจะพอดีมือ
24 นะ
อืม
พอดีมือด้วยนะ
อืม
โอเค
ครับ
นะครับ แต่เราก็จะเล่นสักหน่อย
อืม
ไม่เล่นดีกว่ามุกนี้
ครับ
นะครับก็จบไปอีกหนึ่งข่าว
ฮะ
พัก
ก็
ชม
พักดูสิ่งที่น่า
เดี๋ยว พูดแบบอะต่อยอะต่อย
อ่า
พักสักครู่
สักครู่เดียวครับ
สักครู่เดียวครับชมสิ่งที่น่าสนใจอ่ะเอาเลยดีกว่า ไปแล้ว
หากไม่อยากให้เสื้อผ้าของท่านมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เสื้อของ Overclock Zone Real Overclock Zone ค่ะ
โอ้
นี่เรามี
ย
ไม่เยี่ยมไม่เยี่ยมแล้วก็หายไปไหนวะ
โฆษณา
อ้าว
ก็เมื่อกี้ไม่มี
อ๋อ
อ๋อโอเค ครับอ่ะ
อืม
อ้าวข่าวหมด
หมดแล้ว
ครับผมเหรอ เอาพูดเรื่องนี้นิดนึงแล้วกัน
อืม
งาน
ลองไปติดตามดูครับมีการเปิดตัวของ
ครับ
Intel ไปแล้วนะครับที่งาน
ฮะฮะ
IDF นะครับ
ที่
Intel Developer Forum ที่อเมริกา
ครับที่ ซานฟรานซิสโกนะฮะก็มีทีมงานของเราก็
อืม
พี่ซอนพาไป
ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นนะครับจะมีอะไรดีๆก็ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีบทความมีรีวิวมาให้อ่านแล้วนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างก็อย่าลืมติดตามพวกเรา
ไปติดตามได้เลยนะครับพี่ซอนจัดให้ละ
ครับผม ใช่
ตรงนี้ไม่รู้จะพูดอะไร
ฮะ
อืม
เพราะไม่รู้อะไร
<laughs> เรา
อืม
เพราะไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
อืม
เอาให้คนไปเขาบอกดีกว่า
ใช่
อืม
เรียบร้อยนะฮะ
คือตอนแรกเขาก็จะให้เราไป
ครับ
อืม
นะครับตกรถไง
อื
ตกรถ
ไปรออยู่ที่หมอชิด
ม ครับ
นะครับจะไปอเมริกาก็อดเลยทีนี้
จบข่าวสั้นๆครับไปพบกับสิ่งน่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับพวกเราสักครู่เดียวครับ
ครับ นี่อาต่อยของจริง
หากไม่อยากให้เสื้อผ้าของท่านมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เสื้อของ Overclock Zone Real Overclock Zone ค่ะ
นี่ ราคาตัวละเท่าไหร่ครับ
เท่านี้แหละ
399 บาทค่ะ
นี่รายได้ส่วนหนึ่งเขาเอาไปทำอะไร
ก็รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะคือนำเข้าโครงการ Computer พี่ให้น้องค่ะ
โอเค
อื
นะครับก็สำหรับคนที่ซื้อเสื้อไปนะครับในราคา399
ม เป๊ะ ครับ
บาทเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งเราจะเอาไปเข้าโครงการ
ครับ
Computer เครื่องนี้พี่ให้น้อง
ถ้าบางคนขอซื้อครึ่งตัวได้ไหมคะ
มีคนขอซื้อครึ่งตัวได้ไหมถ้ามีคนขอซื้อมาครึ่งตัวเราก็จะขายครับ
ใช่
ครับนะฮะ
ใช่ไก่ย่างห้าดาว บ้าเปล่า
คนหรือเป็ดเนี่ย
นะครับก็ สำหรับคนที่ยังไม่มีใช่ไหมมี2สีให้เลือกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มี สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีสองแบบ
ครับ นี่นะครับมีไซส์ผู้หญิงด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับผู้ชาย
ไซส์ S M XL XXL
อืม
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
ใช่ไหมคะ
มีไซส์
ไปขยายเอาเอง
S มี S S S ด้วย
นะฮะ
S S S
ใส่กันให้ปิ้นเลย
เฮ้ยเสื้อของเราเรียวฮกโซนนี่ใส่ได้ทุกครับนะฮะ
ครับ
ครับ
<laughs> แหมนั่งข้างเลยมีข้างตานิดหน่อยอ่ะ
อืม มียงหยอดตัวละ
ก็
นี่วันนี้ผมเงียบสุดแล้วนะ อย่า
<laughs> ฝากน้องโซดาด้วยนะครับวันนี้เขาก็มาโฆษณาขายเสื้อให้เรานะครับเรื่องราวของเสื้อ
ครับ ฮะ
Real Work Zone ใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับทิ้งท้ายตอนนี้
ซื้อซะ
มาแล้วอยากอ่านข่าวไหม
ค่ะ ก็ลองดูนะคะ
นี
อ่า
ลองดูเอาแล้ววะ
ลืมไปเลย
ลองดูหน่อยลองดูสักหนึ่งข่าว
ไอ้หาจะสวัสดีอยู่แล้ว โอ้ย
นะครับ ทิ้งท้ายให้น้องก็อ่านดูสักหนึ่งข่าว
โอเคโอเค โอเค
นะครับเอาเลยดีกว่าพร้อมไหม
เอาเลยฮะ
พร้อมค่ะ
เอากันเลย
ห้าสี่สามสอง
Action
อ้าวเนี่ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันอุลตร้าแมน
กลายเป็นอุลตร้าแมนไปแล้วเนี่ย
เอาเลย
โอเคค่ะก็เป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะคะสำหรับผู้ที่ใช้บริการรถเมล์ค่ะ
ครับ
โดยที่วันที่1ตุลาคมนี้นะคะก็จะมีการเปิดทดสอบใช้ Wi-Fi บนรถเมล์ฟรีค่ะ
ครับ ครับ เฮ้ย
อืม
ใช่แล้วก็จะเปิดบริการจริงนะคะเป็น
ปี 58
เอาเรื่อง
มกราคม58ค่ะโดยระบบดังกล่าวนะคะจะดำเนินรายการ
มกรา 58 ดีนะกูอ่านมา
โดยบริษัท แพนมีเดียนะคะ
ครับ
โดยในเฟสแรกเนี่ยจะทดสอบบนรถเมล์สีส้มหรือไม่ก็เป็นรถยูโร 2
ยูโร 2
อ๋อ
ครับ
ใช่ค่ะ
ยูโร2ยูโร2
จำนวน200คันแล้วก็มีโอกาสถ้าจะขยายจริงก็คือเป็น
ครับ
1,500 คัน
อ่า
แล้วก็ในหากระหว่างนั้นนะคะขสมกนะคะได้รับรถของเป็นรถเมล์ NGV รุ่นใหม่นะคะใช่ก็จะย้ายระบบไปยังรุ่นใหม่ด้วยเช่นกันค่ะ
ตัวใหม่ตัวใหม่ฮะ ย้ายไปทันทีเลยครับดี
ไอ
ดีนะกูอ่านมา
เฮ้ยผมบอกตรงนะ
ไอ
ที่ผมทำหน้าอึ้งเงียบอยู่ตลอดเนี่ยคือแบบ เฮ้ย
คล่อง
คือไม่ได้มีการเมื่อกี้มีการซ้อมแค่รอบเดียวแล้วน้องเขาก็ซ้อมแบบเงื้องักอ่ะ
เรา เล่นๆ
งึงงัง
แต่พออ่านจริงแล้วทำไมอ่ะ
โอ้โห
คือทำไมพวกเราจะต้องอยู่กันต่อด้วยอ่ะ
ผมว่านะเราน่าจะต้องมา
เราต้องลี้ภัยกันนะ
ก็ลองพิจารณาตัวเองแล้วครับงานเนี้ย
ครับถ้าเรายัง
ทีแรกพี่คิดอยู่ว่าจะเอาใครออก รู้แล้ว
<laughs>
ตัวเองไม่เคยอ่านถูกเลยพาน้องผิดอีก
แล้วนี่เป็นข่าวที่แงะของอุ้ยมาให้น้องเขาด้วยนะ
ใช่
น้อง
โอ้ย
โอ้โหนี่ก็สั่นซะขนาดนี้
มีเสร็จอ่ะ
โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยที่ใช้รถเมล์นะครับมี Wi-Fi ฟรีบนรถเมล์ผมถามว่าเอา
อืม
งบประมาณส่วนนี้ไปปรับปรุงเรื่องของการขับขี่นะ
ได้
เรื่องของ
แต่ปกติจะเห็นแค่มีสถานีแค่นั้นเนาะมีไม่บนรถเมล์แล้ว
เอาเงินตรงนี้ไปทำ รถให้ดีไหม ไปปรับปรุงเรื่อง
ทำเบาะใหม่ดีกว่า
พนักงานขับไหมให้จอดชิดซ้ายกันหน่อยขับไม่ต้องเร็วกันมาก
ใช่ สังเกตเห็นง่ายๆเลยเวลา
ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็น
ใช่ เวลาเราใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ตรงสถานีไอ้
อุ้ย
พี่อยู่เลย
กูสะดุดเรื่อยเลยวันเนี้ยวันนี้นั่งขอบโต๊ะไงมันแบบ
อ๋อ
เนี่ยเหมือนผมนะทรมานทรมาน
อ๋อ
แล้วมันจะไปทางนี้อย่าง
แม่งแทงเอาแทงเอาแทงเป็นกบเลย
มันจะลงอย่างเดียวเลย
มันขอบตัว
เออ อะไรแล้วว่าลืมเลย อ๋อ
รถ BTS
ไอ้ BTS ตรงเฮ้ยน้องเขาแตะด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
BTS
ไฟช็อต
โอเคเดี๋ยว ไอ้ตรง
อืมอืม เก็บข้างในเลย ตายแล้ว
หมอชิดนะครับเวลาเราอยู่บนสถานีเราจะเห็นเลยไอ้รถเมล์ที่มารับคนตรงจตุจักรอ่ะ
ครับ
คือมันจะติดเป็นแบบอย่างเงี้ย
อืม
คือข้างหลังนี่จะไปไม่ได้เลยเขากินหมดเลยตั้งแต่เลน1เลน2เลน3เลน4เลน5
อืม อืม
ใช่ไหม
คือเหมาอ่ะ
ก็ปรับปรุงตรงนี้น่าจะดีกว่านะผมว่า เส้นนั้นสาย8ในตำนานก็ผ่านด้วย โอ้โห
คือจะสนับสนุนอะไรสนับสนุนให้คนใช้โทรศัพท์ใช้โมบาย
บนรถ
นอกสถานที่ได้ดียิ่งขึ้นเนาะ
แล้วก็
เพลิน
คราวนี้
เล่นรถเมล์ลงรถเมล์
ครับ
วันนี้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วอ่ะทุกวันนี้ก็แย่อยู่แล้วนะ
เพลิน
คราวนี้เนี่ยไอ้รถยนต์ข้างๆรถเมล์ก็ใช้
คือ
Wi-Fi ของรถเมล์ได้แล้ว
เข้าท่าไว้
เออแม่งเจ๋วจริงอ่ะ
วิ่งตามหลังกันไปนะ
อืม
เอออันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋ว
ดูตูดไปให้มันขับไปดูตูดไปนี่กูกำลังโหลดอยู่แป๊บนึงก็เสร็จละ
อันนี้ตำรวจจับพอดี
เรียบร้อย
ขับด้วยเล่นด้วยอันนี้ไม่ดีนะครับลงจากรถดีกว่านะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมครับ
MSI ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อะไรฮะ
มีข่าวนะครับมีข่าวมาเพิ่มเติมสดนะครับรายการเราสด
มีมาเรื่อยๆ
นะครับรายการเราสดนะฮะ
สดสดไม่ได้ถ่ายทอดสดนะฮะ
ทำไมฮะ
ข้อมูลโคตรสดเลยฮะ
ด้น กันสดๆเนี่ยแหละ
นะครับ
ต้นสด
มีข่าวเข้ามาอย่างสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทาง MSI นะครับสาขาประเทศไทยเนี่ยได้มีการจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เกิดขึ้น
อืม
นะครับนั่นก็คือเปิดตัว Notebook gaming รุ่นใหม่นะครับก็
โอ้
พร้อมกับ ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีรุ่นตั้งแต่ GT 72 2PE Dominator Pro อันนี้เดี๋ยวถ้ามาปุ๊บผมจัดให้ดูแบบเต็มๆเลย
อืม
นะครับแล้วก็มี GS 60 2PC Ghost Gold Edition นะครับแล้วก็รุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็
อืม
เขาว่ากันว่ารุ่น WS 60เนี่ยจะเป็น Notebook ในตระกูล Workstation ที่เหมาะกับการทำงานที่เคยมาที่เราอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเหมือนกัน
พวก Word พวก PowerPoint อะไรเงี้ย
นะครับ ใช่ครับ
ใช่ Excel
ใช่นะครับ
อืม
เฮ้ยสปอนเซอร์นี่หว่าเฮ้ยขอโทษ
เล่นพวกเกม solitaire อะไรพวกเนี้ย
ใช่เหรอครับตอบตรงนั้นนะครับ
นะฮะ
นะครับ แล้วก็มีแค่นี้นะครับเปิดตัว Notebook นะฮะอะไรนะฮะเมื่อกี้
อืม
น้องถามจะมีโฆษณาอีกไหม
อ๋อจะมีโฆษณาอีกไหม
เอา
น้อง
แถม
เอาสักดอกก็ได้ฮะ
เอาสักดอกฮะ
สุดท้ายแล้ว
โอเคค่ะ
ก่อนจบเทป
ก็เราจากกัน
หากไม่อยากให้เสื้อผ้าของท่านมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เสื้อ Overclock Zone Real Overclock Zone ค่ะ
โอเค
ราคา
คืนนี้โซดาฝันถึงไอ้ประโยคเนี้ย
นอนละเมอ
เออ
แล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เสื้อเรามีจัดจำหน่ายในราคา 399 บาทนะคะสมทบทุน
ครับ
ส่วนหนึ่งนะคะ เข้าร่วมโครงการ Computer พี่เพื่อน้องค่ะ
Computer เครื่องนี้พี่ให้
พี่ให้น้อง
ไอชื่อโครงการมาเปลี่ยนตลอดเลยนะ
น้อง
พี่ให้น้อง
Computer
นะ
พี่ให้น้องคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันถือว่าโอเคผ่านนะครับ
ใช่
โอเคเสื้อเรายังขายอยู่นะครับก็ผลิตมา
ครับ
80,000 ตัวตอนนี้ก็เหลือสัก
ยัง ย้ำว่ายังขายอยู่นะฮะ
ประมาณ 60,000 นะครับแจกไปสัก
โอ้
20,000 ขายไป
จะคิดจะผลิต
คือยังขายไม่
20,000
รุ่นแบบว่า
ได้
limited ไหม
เฮ้ยดี
<laughs>
พูด
เฮ้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ย
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับแล้ว
ค่ะ
ใส่อยากรู้ว่าใส่มากี่จีวันเนี้ย
<laughs> นะฮะ
โอ้ยเติมเอาเติมอ่ะ
เต็มกราฟ
โอเคแล้วก็อาจจะได้เห็นน้องโซดาเรื่อยๆที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ
แล้วก็อาจจะไม่เห็นพวกเราแล้วนะฮะ
แล้วก็จะไม่เห็นพวกเราแล้วนะครับก็
นะฮะ
ก็ลากันเลยวันนี้นะคะลา
ครับ
ครับ
ก็ได้
บายบา
ก็แล้วแต
ย
่
เอ้ยตายแล้วนะครับก็
วันนี้เราก็ผมก็เงียบเลยนะ
แข็งไม่หมดแล้วเนี่ย
พูดอะไรไม่ถูกเลยเนี่ย
มือเนี่ยหนาวหนาว
โอเคไปกันดีกว่านะครับ
ไปกันดีกว่าไปไหน
ค่ะ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ไป ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันตรายเหลือเกิน